จิตวิญญาณใต้ผิวหนัง ทำไมคนญี่ปุ่นสักทั้งตัว ถ้าคุณเคยเห็นอิเรซูมิเต็มแผ่นหลัง เต็มแขน ไล่ลงไปถึงต้นขา คุณอาจเคยถามตัวเองว่า ทำไมไม่สักแค่จุดเดียว ทำไมต้องทั้งตัว ทำไมต้องเจ็บขนาดนั้น คำตอบของคำถามเหล่านี้ ไม่ได้อยู่ที่แฟชั่น และไม่ได้อยู่ที่ความเท่ แต่มันอยู่ที่วิธีที่คนญี่ปุ่นมอง ร่างกาย และชีวิต ร่างกายคือแผนที่ของชีวิต ในความเชื่อดั้งเดิมของญี่ปุ่น ร่างกายไม่ใช่แค่เนื้อหนัง แต่มันคือพื้นที่ที่เรื่องราวของชีวิตถูกบันทึกไว้ บาดแผล คือบทเรียน รอยแผลเป็น คือความทรงจำ และรอยสัก คือการเลือกว่าจะบันทึกเรื่องไหน เอาไว้ตลอดไป การสักทั้งตัวจึงไม่ใช่การตกแต่ง แต่มันคือการสร้างแผนที่ชีวิตลงบนร่างกาย เหตุผลที่ไม่สักแยกเป็นชิ้น อิเรซูมิไม่เคยมองร่างกายเป็นชิ้นๆ มันมองร่างกายเป็นผืนผ้าใบเดียว ถ้าคุณสักแค่จุดเดียว มันคือการเลือกเรื่องเรื่องหนึ่ง แต่ถ้าคุณสักทั้งตัว คุณกำลังพูดว่า ชีวิตของฉันทั้งหมด คือเรื่องเดียวกันมา ไม่มีบทไหนที่ตัดออกได้ ไม่มีส่วนไหนที่อยากซ่อน ความเจ็บในฐานะพิธีกรรม ความเจ็บคือสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ในอิเรซูมิ และมันไม่เคยถูกมองเป็นศัตรู ในพิธีกรรมโบราณ ความเจ็บคือประตู ประตูจากคนธรรมดา ไปสู่คนที่ผ่านบางอย่างมาแล้ว การสักทั้งตัวต้องใช้เวลาหลายปี ทุกครั้งที่คุณกลับไปนอนบนเตียงสัก คุณไม่ได้กลับไปเพื่อเอาลายเพิ่ม แต่คุณกลับไปเพื่อพิสูจน์กับตัวเองอีกครั้งว่า ฉันยังไม่ถอย เมื่อเข็มเดินด้วยลมหายใจ การสักแบบดั้งเดิมหรือเทโบริ ไม่ได้เร่ง มันช้า เป็นจังหวะ และต้องใช้สมาธิ ทุกจังหวะของเข็ม สอดคล้องกับลมหายใจ คนสักและช่างสักต้องอยู่ในจังหวะเดียวกัน นี่ไม่ใช่แค่การสัก แต่มันคือการนั่งสมาธิ ผ่านความเจ็บ ทำไมต้องซ่อนรอยสัก สิ่งหนึ่งที่คนภายนอกมักไม่เข้าใจคือ ถ้ามันสำคัญขนาดนี้ ทำไมต้องซ่อน คำตอบคือ เพราะมันสำคัญ อิเรซูมิไม่ได้มีไว้ให้ใครดู มันมีไว้ให้เจ้าของมันรู้ว่า มันอยู่ตรงนั้น การสักทั้งตัว แต่ยังสามารถใส่เสื้อผ้าปกปิดได้ คือการฝึกใจอย่างหนึ่ง ฝึกไม่อวด ฝึกไม่อธิบาย และฝึกอยู่กับตัวเอง เมื่อร่างกายกลายเป็นเกราะสำหรับบางคน อิเรซูมิ คือเกราะ ไม่ใช่เกราะที่ป้องกันมีด แต่เป็นเกราะที่ป้องกันจิตใจ ทุกครั้งที่ชีวิตกดดัน ทุกครั้งที่คิดจะถอย เขารู้ว่า ใต้เสื้อผ้าของเขา มีบางสิ่งที่ย้ำเตือนว่า คุณเคยทนได้มากกว่านี้มาแล้ว จิตวิทยาของการเลือกทั้งชีวิต คนที่สักทั้งตัว ไม่ได้เลือกแค่ลาย เขาเลือกภูมิแผนชีวิต ชีวิตที่ไม่มีทางลัด ไม่มีการลบ และไม่มีการเริ่มใหม่ง่ายๆ นี่คือเหตุผลที่อิเรซูมิไม่เหมาะกับทุกคน และนี่คือเหตุผลเดียวกัน ที่ทำให้มันมีพลังกับบางคนมาก ดังนั้น ถ้ามีใครถามคุณว่าทำไมต้องสักทั้งตัวคำตอบอาจไม่ใช่เพราะความสวย แต่เพราะบางคนไม่ต้องการแค่รอยสัก เขาต้องการหลักยึดของชีวิต และในตอนต่อไป เราจะเริ่มถอดรหัสลายที่ซ่อนอยู่ใต้ผิวหนัง มังกร โคอิ โอนิ ดอกไม้ และสัญลักษณ์ที่คนทั่วไปไม่เคยมองเห็นความหมายที่แท้จริง เพราะอิเรซูมิไม่เคยพูดตรงๆ มันพูดกับจิตใต้สำนึกเท่านั้น
สัญลักษณ์อิเรซูมิ ภาษาของจิตใต้สำนึก และคนที่เลือกสัก อิเรซูมิไม่ได้ใช้ตัวอักษร และไม่เคยพูดออกมาเป็นคำ แต่มันพูดผ่านสัญลักษณ์ และสัญลักษณ์ คือภาษาที่จิตใต้สำนึกเข้าใจดีที่สุด ทำไมต้องเป็นสัญลักษณ์ สมองของมนุษย์ไม่จดจำชีวิตเป็นประโยค มันจดจำชีวิตเป็นภาพ ภาพของความกลัว ภาพของชัยชนะ ภาพของการสูญเสีย และภาพของการยืนหยัด อิเรซูมิจึงไม่เล่าเรื่องด้วยคำ มันเล่าเรื่องด้วยภาพที่ฝังลึก และเมื่อภาพนั้นถูกสักลงบนร่างกาย มันจะไม่ใช่แค่สิ่งที่คุณเห็น แต่มันจะกลายเป็นสิ่งที่คุณเป็น มังกร พลังที่ถูกควบคุม หลายคนคิดว่า มังกรคือพลัง คืออำนาจ คือความยิ่งใหญ่ แต่ในอิเรซูมิ มังกรไม่ได้หมายถึงพลังที่อาละวาด แต่มันหมายถึงพลังที่รู้จักหยุด คนที่เลือกสักมังกร มักไม่ใช่คนอ่อนแอ แต่เป็นคนที่รู้ว่าตัวเองมีด้านรุนแรง และต้องการควบคุมมัน ในเชิงจิตวิทยา นี่คือการยอมรับเงาของตัวเอง โดยไม่ปล่อยให้มันทำลายชีวิต ค่อย ความอดทนที่ไม่อวด ปลาคาร์ฟหรือค่อย คือสัญลักษณ์ที่ดูสงบ แต่มันคือหนึ่งในลายที่หนักที่สุด ค่อยว่ายทวนน้ำ ไม่ใช่เพราะมันอยากเด่น แต่เพราะมันไม่มีทางเลือกอื่น คนที่เลือกค่อย มักเป็นคนที่ผ่านชีวิตมาแบบไม่สวยงาม ไม่ชนะเร็ว ไม่ได้คำชม แต่ไม่เคยหยุดเดิน ในจิตวิทยา ค่อยคือสัญลักษณ์ของความอดทนระยะยาว ไม่ใช่ไฟแรง แต่คือไฟที่ไม่ดับ โอนิ ด้านมืดที่ไม่หนี โอนิ ไม่ใช่ปีศาจที่มีไว้กลัว แต่มันคือสิ่งที่เราพยายามไม่มอง ความโกรธ ความอิจฉา ความอยากแก้แค้น คนส่วนใหญ่แกล้งทำเป็นไม่มีมัน แต่คนที่สักโอนิเลือกเผชิญหน้า เขาไม่ปฏิเสธด้านมืด เขาแค่ไม่ปล่อยให้มันควบคุม นี่คือจิตวิทยาของคนที่พร้อมจะรับผิดชอบตัวเอง ทั้งด้านดีและด้านเลว ซากุระ ความงามที่รู้ว่าต้องจบ ซากุระ บานสวยและร่วงเร็ว และนั่นคือเหตุผลที่มันสวย คนที่เลือกซากุระ มักเป็นคนที่เข้าใจการสูญเสีย เขาไม่ยึดติด แต่ก็ไม่เฉยชา ในเชิงจิตวิทยา ซากุระคือการยอมรับความไม่เที่ยง โดยไม่สิ้นหวัง เสือ วินัยและการยืนเดี่ยว เสือไม่ได้อยู่เป็นฝูง มันอยู่ได้ เพราะมันรู้จักตัวเอง คนที่เลือกสักเสือ มักเป็นคนที่ไม่ต้องการผู้นำ และไม่ต้องการผู้ตาม เขาต้องการเส้นทางของตัวเอง นี่คือจิตวิทยาของคนที่รับผิดชอบชีวิตตัวเอง โดยไม่โทษใคร คลื่น ลม เมฆ สิ่งที่ควบคุมไม่ได้ ไม่มีอิเรซูมิชิ้นไหนที่มีแค่ตัวละคร ธรรมชาติคือฉากหลัง เพราะธรรมชาติคือสิ่งเดียวที่ไม่มีใครควบคุมได้ คนที่เลือกคลื่นหรือเมฆมักเป็นคนที่เลิกพยายามควบคุมทุกอย่าง และเริ่มเรียนรู้ที่จะอยู่กับมัน สิ่งที่ลายบอกมากกว่าคำพูด อิเรซูมิไม่เคยโกหก เพราะคนที่เลือกสักต้องตอบคำถามกับตัวเองก่อนเสมอ คุณไม่สามารถสักลายที่คุณไม่เป็นได้ เพราะทุกครั้งที่คุณมองมัน สมองของคุณจะเตือนว่า คุณกำลังใช้ชีวิตสอดคล้องกับลายนี้หรือเปล่ามา คนแบบไหนถึงเลือกอิเรซูมิ คนที่เลือกอิเรซูมิ ไม่ใช่คนที่อยากหนีอดีต แต่คือคนที่ไม่อยากลืมมัน ไม่ใช่คนที่อยากเริ่มใหม่ แต่คือคนที่อยากไปต่อ โดยไม่โกหกตัวเอง สัญลักษณ์บนร่างกายอาจดูเงียบ แต่มันพูดกับเจ้าของมันทุกวัน และในตอนต่อไป เราจะพูดถึงสิ่งที่คนไม่ค่อยกล้าพูด ข้อดีที่ไม่มีใครบอก ข้อเสียที่ไม่มีใครเตือน และราคาที่ต้องจ่าย เมื่อคุณเลือกอิเรซูมิเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต เพราะบางรอยสักไม่ได้ถามคุณว่าคุณพร้อมหรือยัง แต่มันจะสอนคุณระหว่างทาง